ให้ได้กดเลขไม่ขึ้น อ๋อ
สองนาทีอะลุง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ้าวนี่ครับ <laughs> ปี หัวปีหัวปีกล้วยเอาเหลียงใส่รถหลุน ให้เหลียงใส่รถหลุนอยู่ เกือบจะเต็มรถหลุนแล้วครับ แต่ยังเลี้ยงไม่หมด หักมุกหักมุก อืม เอาเลี้ยงป้นกันไปเดี๋ยวพอไปขายแม่ค้าเขาก็คัดเป็นยางๆไป นับเป็นยางหักมุกก็หักมุกไปหัวปีกล้วยน้ำว้า เอาหัวปีใส่ก่อนไหม ปีเลี้ยงข้างหน้านี่อ้าวปีเลี้ยง กันหลุด กล้วยไซทับ เรื่อย นี่ครับมีกล้วย นี่เป็นกล้วยปลูกไว้นี่ หนาว นี่ก็กำลังนี่ก็ตกเขือใหม่นี่ตกเขือ เขือ เดือนหนึ่งอีกประมาณสองเดือน ประมาณสองเดือนตัดได้ ปลูกไว้ในไร่มะนาวนี่ ควบคู่กันไปก่อนเดี๋ยวเรามะนาวใหญ่ เพราะมะนาวเราต้นใหญ่ต้นโต เราพร้อมที่จะเอาลูก เราก็ กล้วยก็ตัดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขือก็แก่ พอกล้วยแก่ก็ตัดออกไป แต่เราต้องตัดหนอด้วยนะ ต้องตัดหนอออกด้วยครับ หนอต้องคอยตัดแต่ง ถ้าไม่ตัดแต่งหนอ เดี๋ยวจะเป็นเยอะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ต้นเล็กต้นน้อย นี่อย่างนี้มะนาวใหญ่แล้วเราก็เอากล้วยออก เหลือบ้างเป็นที่นิดหน่อย นี่เราก็ตัดออกตัดเขือไปหมด วันนี้ก็ใกล้จะตัดได้แล้ว อย่างนี้ก็ประมาณสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ตัดได้ นี่เอาดูหมุมฟ้างๆกันดูครับ กล้วยมะนาว ควบคู่กันไป เนี่ยกล้วยกับมะนาว อันนี้ก็มีทุเรียนหนึ่งต้นปลูกไว้ แต่ทุเรียนที่เพชรบุรีนี่อำเภอท่ายางนี่ จังหวัดเพชรบุรีนี่ ปลูกไม่ได้ทุกที่นะ ตรงนี้ก็พยายามปลูกแต่ก็ไม่รอด เดี๋ยวก็จะเป็นอาการที่ยอดอีก ต้นนี้เอาเม็ดมาปลูกต้นนี้เม็ดมาปลูกเดี๋ยวดู ย้อนแสงย้อนแสงเลย เอาเม็ดมาปลูกไว้นี่ก็รู้สึกจะงามดี แต่ต้นนี้ซื้อมาจากนู่นครับ น่าจะไม่รอดต้นข้างนี่ ต้นนี้เป็นหลงลับแลครับ มาจากอุตรดิตถ์ ต้นนี้ไม่น่าจะรอด ลักษณะไม่ดี ปลูกไป ดู เล่นๆไปงั้นแหละจะได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้นะ เนี่ย กล้วยมะนาวปลูกไว้ ชุดนี้เป็นออกปีมะนาวเนี่ยออกปี ถ้าต้นเล็กๆก็ไม่เอาออกปีเนี่ยออกปีก็จะติดง่ายครับ แล้วจะดกไปเก็บประมาณ เดือนสิงหา สิงหาแล้วก็ราคาไม่ค่อยดีครับ ลูกเล็ก ลูกนี้ไม่สมบูรณ์เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว ลูกจะเบี้ยวเบี้ยวเนี่ย เบี้ยวไม่สมบูรณ์ อย่างนี้ก็ประมาณอีก สองเดือนเก็บได้ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ